สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ และ
สวัสดีครับ
ผมอาร์ติสขว้างม่วงนะครับ ก็หลังจากที่หายกันไปหลายวันนะฮะ ก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ผมแบบ อสอบปลายภาคนะครับผม แล้วก็ต้องเคลียร์งานเคลียร์อะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ อ่านหนังสืออีกนะครับผม ก็เลยต้องงดในช่วงนั้นไปนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะกลับมาทำคลิปกันแบบยาวๆไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ <laughs> และคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนวาดรูปที่ทุกคนต้องการนะครับผมเข้าเนื้อหาของคลิปกันเลยนะครับ คือเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ของปีนี้เนี่ยนะครับผมได้โพสต์สุ่มอีโมจิสามตัวในกลุ่ม Fat Lip นะฮะ แล้วก็ปรากฏว่ามีคนส่งมาเยอะมาก แต่ว่ามันก็เยอะเกินนะฮะ ผมก็ต้องเลือกเอาแม้แต่ ของอาจารย์ผมผมก็ยังไม่เอาเลยนะฮะ <laughs> ผมก็เลยเลือกอันที่มันแบบเท่ๆพอแบบเอามาใส่ในคลิปนี้แล้วผมรู้สึกว่าเออมันดูเหมาะนะฮะ แล้วก็ซึ่งแน่นอนคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนวาดมาสคอตจากอีโมจิสามตัว จะเป็นยังไงก็ไปรู้กันเลยโทษทีพอดีลิ้นพัน จะเป็นยังไงก็ไปดูเลยนะครับผม มาเว้ยโอเค โอเคมาเริ่มกันเลยนะฮะ คือตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นของคุณมี่คุงนะฮะ M I K U N G นะครับผมเป็นอ่าหมึกสีชมพูแล้วก็สายลุงแล้วก็ดาบนะฮะดาบคู่ด้วยนะครับผมระหว่างที่ผมร่างแบบอ่าสเก็ตนะฮะในดิจิตอลนะฮะระหว่างนี้ก็มาพูดเรื่องวิธีการออกแบบแล้วก็ประกอบร่างของเจ้าอิโมจิพวกนี้นะฮะ <laughs> ถึงตอนนี้จะเริ่มตัดเส้นแล้วก็เถอะนะครับผมอ่ะเรื่องการประกอบหรือออกแบบของมันนะฮะเราควรเลือกอิโมจิมาอย่างน้อยสามตัวนะฮะแล้วแต่คนเลยฮะอ่าผมจะหลักๆคือสามตัวแหละอ่ะคือแบ่งเป็นส่วนหัวลำตัวแล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆนะฮะที่เห็นอยู่คือดาบนั่นแหละฮะจริงๆมันไม่มีหลักการที่ถูกต้องจริงๆหรอกนะครับผมคืออันเนี้ยมันเป็นรูปแบบที่ผมทำคือผมเอาความคิดแบบนี้มาจากที่ผมทำเองเลย คือทำแล้วมาพูดนะนะฮะแต่ผมจะเน้นส่วนประกอบที่คล้ายมนุษย์ออกมานะเพราะไม่ค่อยมีใครชอบหมึกสีชมพูที่มีหนวดถือดาบแล้วก็มีแววตาสีรุ้งหรอกนะฮะเพราะว่าคือไม่ค่อยเนี่ยที่ผมหมายถึงคือบางส่วนที่เป็นส่วนน้อยนะฮะที่ชอบมันนะที่ชอบไอ้ที่เป็นแบบหนวดหนวดแล้วก็ถือดาบมีแววตาสีรุ้งอะฮะ <laughs> แล้วก็เรื่องการลงสีเรื่องเส้นอะไรเนี่ยนะครับเราควรลงตามสไตล์ที่เราถนัดเลยนะฮะเพียงแค่ปรับให้มันเข้าถึงง่ายนิดนึงนะฮะวิธีทำก็คือให้เราเน้นไปที่ส่วนสีให้มากๆนะครับผมนะเรื่องเส้นก็อ่าเราใช้เรื่องเส้นนิดหน่อยให้มันพอดูออกว่านี่มันเป็นสไตล์เราเป็นลายเส้นเราอย่างนี้นะฮะพอให้คนเห็นนะครับผมส่วนเรื่องสีเนี่ยก็เอาให้แบบฉูดฉาดไปเลยเอาที่เราชอบไปเลยนะฮะแต่ว่าก็ลงให้มันดูเป็นโทนๆเดียวกันหน่อยก็ได้นะหรือว่าถ้าสไตล์คุณเป็นแบบสีฉูดฉาดสีคู่ตรงข้ามอะไรเงี้ยก็เออลงไปเลยแล้วแต่คุณนะฮะเออแล้วแต่ความชอบและงานเราก็เสร็จแล้วนะฮะ